ดาราหนุ่มเป็นห่วง หลังภรรยาลื่นล้มหัวฟาดพื้นจำอะไรไม่ได้ นักแสดงหนุ่ม เชน ธวัรสรรค์ เปล่งศิริวัธน์ได้ออกมาเผยอาการป่วยของภรรยาสาวสวย แพรพรรัมภา หรือแพรชัญพัฒน์ที่มีอาการบ้านหมุน และมีอาการจำเหตุการณ์วันนั้นไม่ได้ โดยเชนเล่าว่าภรรยาสุดที่รักลื่นล้มหัวฟาดพื้น ขณะกำลังเก็บกวาดบ้าน ส่งผลให้จำเหตุการณ์อะไรไม่ได้เลย อีกทั้งหินปูนในหูหลุด ไม่สามารถขับรถได้ และด้วยความตกใจกันมาก ทั้งคู่จึงไม่ได้ลงข่าวสารบอกใคร เป็นห่วงน้องแพร หลังเป็นโรคบ้านหมุน อาการตอนนี้ค่อนข้างแย่พอสมควรครับ เพราะเป็นอะไรที่รักษายากมาก อาจจะต้องกายภาพบำบัด และก็ไม่รู้ว่าจะหายเมื่อไหร่ ตอนนี้น้องแพรจะทำอะไรก็อันตรายมากๆ กลัวว่าจะขับรถไปไหนมาไหนคนเดียว จริงๆ แค่เดินขึ้นลงบันไดยังอันตรายเลย แล้วถ้าอยู่ๆอาการกำเริบขึ้นมาอีกจะทำยังไง โดยปกติผมตัวติดกับแพรตลอด แต่ตอนนี้ผมได้ออกมาทำงานนอกบ้านแล้ว แต่ก็พยายามคอยโทรเช็ค ส่งข้อความหาตลอด ว่าแพรทำอะไรอยู่ เป็นยังไง คอวิดีโอหา หนุ่มเชนกล่าวค่ะ ทางทีมงานเองก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้สาวแพรหายจากอาการป่วยไวๆนะคะ